สวัสดีครับผม Triple S ครับ
สวัสดีครับผมแซลมอนไรเดอร์ครับ
พวกเราสองคนมาในรายการ
หนังสือหุ้นเล่มนี้
กูอ่านมาแล้วครับ
อันนี้ก็ EP ที่ 8 แล้วนะครับ
ครับเรามาถึง EP ที่ 8 แล้วครับผม
ใช่ครับผม
วันนี้คุณแซมมอนไรเดอร์มีหนังสืออะไรมาแนะนำเพื่อนๆบ้างครับ
ของผมเป็นคัมภีร์หุ้นคุณค่าครับ หรือถ้าชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็น The Little Book of Value Investing ครับผม
ใช้คำว่าคัมภีร์อะไรครับเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> เขียนโดยใครครับเนี่ย
เขียนโดยคุณคริสโตเฟอร์บราวน์ครับผม ซึ่งคนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้ว แต่ผมอ่านดูเท่าที่อ่านดูเนี่ยก็สนุกครับหนังสือเล่มนี้
คริสโตเฟอร์เอชบราวน์นะครับผม
ใช่ครับเอสบราวน์ครับผม
หน้าเหมือนวอร์เรนบัฟเฟตอยู่นะครับเนี่ย
เขาเป็นเพื่อนก๊วนเดียวกันครับ
เป็นก๊วนเดียวกัน
ใช่ใช่เป็นลูกศิษย์เป็นคนที่ชื่นชมเบนจามินเกรแฮมเหมือนกัน
เป็นลูกศิษย์เกรแฮมนะครับผมโอเค
ใช่ใช่ ครับ
ส่วนของผมนี่ คราวที่แล้วนี่เราแนะนำหนังสือเรื่อง Bitcoin ไปนะครับผมอันนี้เป็นภาค 2 ของเล่มที่แล้วครับ
อืม
อันนี้จะเป็น Digital Asset Investment 101 นะครับผมเขียนโดยคนพีรพัฒน์หาญคงแก้วนะครับผม
อ๋อ
เป็นเล่มต่อกันเลยนะครับผมเล่มต่อกันเลย
ก็คือเล่มที่แล้วอธิบายว่าคืออะไร ส่วนเล่มนี้อธิบายการลงทุน
คือตอนแรกเนี่ยที่ผมไปร้านหนังสือเนี่ยผมก็หยิบมันขึ้นมาเพราะว่าชอบเล่มที่แล้วมากเสร็จแล้วพอเปิดอ่านสารบัญปุ๊บก็ทิ้งไปเหมือนเดิม <laughs> พอเข้าใจว่าอ๋อเป็นการแก้ edition ใหม่เพราะว่าสารบัญหรือเนื้อหาเหมือนเดิมเดะเลยมี cypherpunk อะไรแต่รู้สึกเอะใจเลยหยิบก็ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพราะกำลังงงว่าคนเขาจะเอาของสองอย่างมาขายพร้อมกันทำไมแต่พอไปอ่านรอบสองแล้วโอ้มันคือภาคต่อนี่เองเนื้อหาลึกๆแล้วมันคนละเรื่องเลยนะครับผม
อ่า อ่าฮะ อ่า ครับผม
อันนี้ของผม
อันนี้โดยสำนักพิมพ์อะไรครับอันนี้
อ๋อผมเหมือนเดิมครับ Stock Tomorrow นะครับผม
อืม ราคาเท่าไหร่ครับหนังสือ
หนังสือนี่หนังสือใหม่เนาะราคา295นะครับผม
อืม จำนวนหน้า อันนี้มี
เท่าเดิมครับเป็น
ประมาณกี่หน้า
Pocket Book ประมาณ300กว่าหน้า
อืมแต่
มีอยู่ 10บท
ผมเห็นตัวหนังสือนี่เป็นสีทั้งเล่มหรือเปล่าผมเห็นสีเกือบหมดเท่าที่เห็นสีทั้งเล่มด้วย
ใช่ใช่ ใช่
ครับผม ปีที่พิมพ์ก็น่าจะเร็วๆนี้
อุ้ยเป็นเนื้อหาใหม่เลย
ใช่ไหม ใช่เนื้อหาน่าจะอัปเดตครับผม
ใช่เรื่อง DeFi มีอะไรครบเลยครับ
ครับผม ส่วนของผมไอตัว The Little Book of Value Investing เนี่ยสำนักพิมพ์เนี่ยจะเป็นตัว Fidelity ครับ
อือฮึ
ราคาเนี่ยจากหลังปกก็จะเป็น 188 บาท แต่ผมเห็น C1 รู้สึกจะขายถูกกว่านี้ครับ
อ๋อเหรอ
มีโปรเซล
ยังมีขายอยู่ใช่ไหมเรื่องนี้
ใช่ครับ เห็น C1 ยังมีอยู่ในเว็บ C1 ครับผมจำนวนหน้าอันนี้แค่
อื ม
152 หน้าครับ ตามชื่อครับ Little Book เล็กๆ น้อยๆครับ ครับผมปีที่พิมพ์ก็ปี
<laughs>
2007 ครับ ซึ่งเฮียคริสโตเฟอร์เนี่ยแกเสียปี 2009 ก็คือหลังจากเขียนหนังสือประมาณ 2 ปีปีกว่าๆ2ปีแกก็เสีย
เขียนเสร็จแล้วตายเลย
โรคหัวใจครับผม
อ้าวเหรอ
ครับ แล้วอันนี้ภาพรวมของหนังสือเล่มนี้ตัว Digital Asset Investment 101 นี่เขาพูดถึงอะไรเหรอครับ
เล่มนี้มันเป็นเรียกว่าเป็นเล่มต่อจากเล่มที่แล้วนะครับผมเล่มที่แล้วนี่คือเขาพูดถึงบิตคอยพูดถึงบล็อกเชนนะครับผม
อืม
ทีนี้เขาก็มาพูดถึงสิ่งที่มันเกิดต่อมาแล้วก็คือพอมันเกิดบิตคอยขึ้นปุ๊บ
อ่าฮะ
บิตคอยบางทีมันไม่ได้ตอบโจทย์ทุกเรื่อง
อ่า
มันจะมีพวก
ตัว network มันไม่ได้
ใช่มันจะมีตอนนี้เคยก็มีเรื่องมี
ครับ
Ethereum เกิดขึ้น Ethereum ก็คือเอาตัวบิตคอยเนี่ยมาพัฒนาต่อให้มัน flexible ขึ้น
อ่าฮะ
ในการใช้จ่ายในการทำพวก แอปทำ dev อะไรขึ้นมานะครับผม
ครับ
รวมถึงมีตัวอีกเหรียญนึงที่เกิดขึ้นมาคือ Binance นะครับผม Binance ก็คือเป็นตัวทำ exchange
อ่า
ครับผมเนี่ย
ทำแพลตฟอร์ม exchange ด้วย
ใช่ มันก็เริ่มเป็นการเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆของไอ้ตัว เรียกว่า era ของ Bitcoin
ก็คือเหมือนเล่มนี้เน้นพูดถึงแอปพลิเคชันข้างในและไอ้เล่มก่อนเหมือนปูพื้นฐานว่ามันคืออะไรมายังไงอันนี้คือเอาไปต่อยอดอะไรได้บ้าง
ใช่ ต่ออะไรได้บ้างแล้วก็เริ่มเล่าถึงเหรียญที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นอะไรรวมถึงเล่าถึงว่าการต่อต้าน
อ่าฮะ
ทำไมมันถึงไม่โตเพราะว่ามีรัฐบาลเข้ามาแทรกแซง
ใช่
รวมถึงเขาเล่าถึงเรื่องนี้ด้วยเรื่องไอ้ตัว Libra ของ Facebook
อ่าของ Facebook ที่จะทำมารอบหนึ่งแล้ว
ใช่ซึ่งทำไปแล้วแล้วก็เล่าว่า
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นมันโดนรัฐบาลอเมริกันฟ้องอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
โอ้ยมินสนุกมากเลยเรื่องนี้เหมือนกับเป็นเล่าเรื่องเกี่ยวกับดิจิตอล พวกเหรียญดิจิตอลทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นโลกนี้นะครับผม
อ่าฮะซึ่งไอ้ ByteDance นี่ล่าสุดนี่กลตเราก็เหมือนจะสั่งแบนแล้วนะครับ
ผมบอกเลยกลตมันเป็นยุงตัวเล็กๆเกี่ยวกับเลยกับ
แล้ว
story นี้
เราจะโดนไหม <laughs> มีชื่อหน่วยงานมาด้วย
อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ
ครับผม
กลตเป็นแค่หน่วยงานเล็กๆไม่ยุ่งกับเรื่องของพวกนี้ไม่ได้เลยครับอันนี้เป็นเรื่องระดับโลก
อืม
เรื่องระดับโลกครับผม
ครับ
เล่มนั้นแหละครับผมภาพรวมเป็นยังไงบ้าง
ตัว The Little Book of Value Investing เนี่ยอันเนี้ยก็คือจะเขาก็จะเล่ามีทั้งหมด21บท
อือฮึ
เขาก็จะเกริ่นเทคนิคต่างๆครับซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นไปข้างต้นก็คือตัวพี่คริสโตเฟอร์บราวน์เนี่ยเขา
อือฮึ
เป็นลูกศิษย์ คนหนึ่งของตัวเบนจามินเกแฮมเพราะฉะนั้นแนวคิดเขาเนี่ยไอ้พวกแบบ
อืม
margin of safety แล้วก็จะมาจากเกแฮมเนี่ยแหละครับซึ่งเฮียคนนี้เขา
อืม
มีความคิดอย่างหนึ่งครับคือถ้าเขาบอกว่าเราอยากเก่งอะไรเนี่ยให้อยู่ใกล้คนที่เก่งครับ เขาก็เลยลงทุนไปเช่าตึกออฟฟิศอยู่ข้างล่างตึกของเกแฮมเลยครับ
อืม เหมือนจะเป็นดาราต้องอยู่ที่ฮอลลีวูด
อะไรอย่างเงี้ยแบบเข้าไปใกล้ๆคนเก่งครับเขาบอกอย่างน้อยให้เขาได้เห็นเกแฮมเดินขึ้นบันไดทุกวันก็ได้
อ่า
ไม่ต้องคุยกันเลยก็ได้หรอกว่าเจอเห็นเกแฮมเดินขึ้นบันไดไปเขามีความสุขแหละซึ่งคนเนี้ย ที่เขามีชื่อเสียงมาคือตั้งแต่รุ่นพ่อเขาเลยครับคือรุ่นพ่อเขาเนี่ยมีสร้างกองทุนขึ้นมาอันนี้ถ้าผมอ่านผิดขออภัยคือเป็นทเวดดี้บราวน์เป็นตัวพ่อของเขาอะครับแล้วเขามาบริหารต่อ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยครับ กองทุนเขาเนี่ยที่โดดเด่นเลยคือผลตอบแทนเนี่ยเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยต่อปีเนี่ยเขาได้ 12% อาจจะฟังดูไม่เยอะนะครับเพราะอย่างบัฟเฟตอาจจะได้สัก20อะไรอย่างนี้พอเฉลี่ยออกมาแต่เขาเนี่ยสิ่งที่เขาโดดเด่นก็คือ
อืม
เขาแกว่งน้อยมากครับคือค่า SD ของเขาอยู่แค่ประมาณ 1.2% คือบวกลบจาก 12.64 แค่ 1.2% นะครับ
อืม
แสดงว่าเขาแบบเขาเรียกเวสความเสี่ยงได้ดี
อืม
ถึงจะได้ตัวนั้นไม่เยอะแต่คือก็ไม่ได้เสี่ยงอะไร
ก็คือไม่ค่อยเสี่ยง
ใช่ครับซึ่ง คนเนี้ยผมจะขอพูดถึงบทที่ 3 ของเขา ก็คือเรื่อง margin of safety เลย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ตัวเกรแฮมเองก็พูดเยอะ ซึ่ง เขาบอกว่าไอ้ margin of safety เนี่ยสำหรับเขาอ่ะเขามองว่า บางคนก็บอก margin of safety มันต้องกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ เช่นสมมติเราหามูลค่าแท้จริงของหุ้นมาแล้วเนี่ย สมมติหุ้น 10 บาท margin ต้องเท่าไหร่ margin of safety ต้องเท่าไหร่ ซึ่งคนนี้เขาบอกมาเลยว่าเขาใช้2ใน3ครับ อ่าฮะก็คือต้องเป็น2ใน3เท่านั้น
อืม
สมมติเขาหามูลค่าจริงมา 10 บาทเนี่ย มูลค่าหุ้นที่เขาจะซื้อก็ ถ้า ตีไปแล้วกลมๆก็ประมาณ 6.66 บาท 6.65 อะไรอย่างเงี้ยเขาถึงจะซื้อครับ
อ๋อเหรอ
ถ้าเขาหามูลค่าแท้จริงได้ 10 บาทนะครับ 6.65 เขาถึงจะซื้อ
อันนี้เขาไม่กะมองอนาคตเลยใช่ไหม
เท่านั้น อันเนี้ยเขาบอกเขาให้2เหตุผลว่าทำไมถึงเป็น2ใน3ครับเขาบอกว่าถ้าเราซื้อในราคา2ใน3เนี่ย
เออ
ถ้าราคาเราซื้อที่ 6.65 บาทใช่ไหมครับถ้าราคามันกลับไปที่ ถ้ามูลค่าหุ้นเนี่ยมันขึ้นไป 50% อ่ะมันก็ยังไม่ถึงมูลค่าหุ้นแท้จริงครับ หมายถึงแก็ปที่เราซื้อตรงเนี้ยขึ้นไป 50% มันก็ยังไม่10 บาท ซึ่งจะทำให้เราขายหุ้นตัวนี้ง่ายครับ
อืม
อันนี้ในมุมมองเขา อ่ะฮะส่วนข้อ2ก็คือ หรือถ้าเราซวยอ่ะสมมติเรามี margin of safety ระดับหนึ่งละ 6.65 แล้วมันลงต่อ เขาก็มองว่าเขาเองก็จะขาดทุนไม่เยอะครับ เพราะถ้าเราประเมินมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทถูกเนี่ยมันก็ไม่สมควรลงไปเยอะกว่า
เอ๊ะผมลืมไปแล้วไอ้พวกมูลค่าหุ้นนี่ถ้าอยู่ในเว็บไซต์นี่มันคือช่องไหนนะ
33% อันนั้นมันเป็นมูลค่าทางบัญชี
ผมจำได้ P E P B V
มันเป็นมูลค่าทางบัญชีครับมัน
มูลค่าทางบัญชีใช่ไหม
จะเป็น P ผมจำตัวย่อไม่ได้เหมือนกันใช่อันนั้นเป็นแค่มูลค่าทางบัญชีเฉยๆ
แปลว่าถ้าเอาตัวนั้นมาแล้วก็หารด้วย3คูณด้วย2ก็คือได้ราคาซื้อของเฮียคนนี้
ใช่ครับไม่มันอันนี้เป็นราคาประเมินอีกแบบหนึ่งครับเขาไม่ได้เอาเลขตัวนั้นมา
อ๋อ
ไม่ได้เอาเลขตัวนั้นมา
เดี๋ยวผมเอาลองไปใช้ดูครับว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า
ผมว่าเป็นไปได้ยากมากครับบริษัทที่ต่ำกว่าราคา book price แทบจะไม่มีอยู่แล้ว
<laughs> ตอนนี้มีทุกวันแล้วอ๋อ
ณตอนนี้น้อยมากๆครับซึ่งเขาบอกว่า แล้วไอการหาแล้วเขาก็พูดต่อครับในบทนี้บอกว่าที่จริงแล้วเรื่อง margin of safety การหามูลค่าที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรหรอกพวกสิ่งที่ยากอ่ะคือความกล้าในการซื้อครับ ซึ่งอันนี้ผมโดนมากับตัวอ่านเลยรู้สึกอินมากก็คือว่า
อืม
ปกติเวลาราคาหุ้นลงอะครับจะมาพร้อมข่าวร้ายเสมอ เช่นคือสมมติมันลงไป
อืม
10% ก็จะมีข่าวปีนี้รายได้ไม่ดีกำไรไม่โตผู้บริหารโกงอะไรก็ตามแต่เนี่ย
อืม
แล้วเราก็จะไม่กล้าซื้อครับคือต่อให้มันลงมาถึง30กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยเราก็จะไม่ซื้ออยู่ดีเพราะเราจะรู้สึกว่าเอ้ามันลงแล้วถ้ามันไม่ดีสิ
อืม
ซึ่งเฮียคนนี้แกบอกว่าแกเป็นต้นแบบของการที่ไม่สนครับแกซื้อ
อืม
คือพอถึงเป้าที่แกทำการบ้านมาปุ๊บเนี่ยแกซื้อเพราะแกให้ผลว่าไม่งั้นเราทำการบ้านมาทำไมครับไม่งั้นเราก็เหนื่อยฟรี
อืม
คือเราอุตส่าห์เขาเรียกอะไรหามูลค่าของบริษัทตั้งนานแต่พอถึงเวลา จุดที่ซื้อไม่ซื้อ
ก็คือเมื่อสนข่าวร้าย
ใช่ครับเขาบอกว่าครับ
กูอยากซื้ออะไรก็ซื้อเลย
ใช่เมื่อมั่นใจปุ๊บเราวิเคราะห์บริษัทมาดีแล้วให้ซื้อครับเมื่อมันลง
อืม
อย่ารอ ครับบทนี้ก็พูดประมาณนี้ครับ
อืม
ครับและของตัวหนังสือ Digital Asset Investment 101 นี่มีคำคมหรือมีอะไรโดนใจบ้างไหมครับ
เขามีคำคมมีอะไรแทรกๆมาเรื่อยๆนะแต่ว่าสิ่งที่โดนใจผมมากที่สุดคือknowledge มากกว่าความรู้นะครับผมก่อนหน้านี้ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Bitcoin เลย
อ่าฮะ
พออ่านอันนี้ปุ๊บรู้สึกผมได้ความรู้เยอะนะครับผมอย่างเช่นเรื่องที่เขาแบ่งประเภทของเหรียญเนี่ยเหรียญที่เป็นร้อยๆเหรียญเนี่ยเขาแบ่งประเภทเป็น3ประเภท
อ่า
1คือเป็นเหรียญที่เป็นสกุลเงิน2คือที่เป็น utility
อ่าฮะ
เอาไปใช้ทำ dev ทำอะไรต่อพวกนี้แล้วก็สายเป็นหลักทรัพย์
อ่าฮะ
ซึ่งเขาก็แบ่งตัวอย่างเช่นอย่างเป็น Bitcoin เนี่ย Bitcoin คือเป็นสกุลเงิน อย่างนั้นเป็นตัวที่เป็น Ethereum เนี่ยเป็นตัวที่เป็น utility เอาไปทำ DeFi ต่ออะไรพวกนี้ได้นะครับผม
แอปพลิเคชันบนนั้นจะทำได้เยอะ
ใช่หรือว่าตัวสุดท้ายก็คือตัวที่เป็น Tether ตัวที่เป็นconvert หลักทรัพย์กลับมาเป็นเงินเอ๊ะกลับมาเป็นสกุลเงิน
กลับไปสกุลเงิน
ใช่ใช่ แล้วก็มีพูดเกี่ยวเรื่องLibra เงินของ Facebook
ครับ
Facebook มีช่วงหนึ่งพยายามทำ currency ขึ้นมา คือตอนแรกเนี่ยเราก็ฟังอ้อเหรอเออก็ดีนะแต่พอไปอ่านเรื่องนี้เนี่ยเขาตีแผ่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากของโลก
อ่าฮะ
คือแม้กระทั่งอเมริกาเองซึ่งเป็นประเทศที่เป็นเรียกว่าเปิดอิสระให้คนทำอะไรก็ได้เนี่ยเป็นคนเข้ามาจัดการไม่ให้มันเกิดเพราะเขากลัวมากเพราะว่าไอ้ตัว Facebook เนี่ยมันใช้คนเกือบเกือบทั้งโลกเนี่ยใช้ Facebook หมดถ้ามันเกิดขึ้นมาได้เนี่ยมันจะกระทบ
ใช่ ถ้ามันฮิตมันก็จะ
ใช่
บูมมากเลย
มันจะทำให้เงิน US ดอลลาร์เนี่ยมีผลเยอะมากเขาก็เลยออกมาจัดการเลย
ผมว่าแน่นอนก็มีผลกับภาษี ของทางอเมริกา
แล้วผมรู้ว่า Facebook อ่ะตอนที่ทำ Libra เนี่ยไม่ได้ทำมาคนเดียวนะ มี PayPal เข้ามาแจม แล้วก็มีคนอื่นเข้ามาจะมี Mastercard ด้วย
อ่าฮะ
คือตอนนั้นที่มันเกิดอ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่มาก ตอนหลังคือรัฐบาลอเมริกาส่งจดหมายไปบอก Mastercard ส่งบอก PayPal อย่าเข้ามายุ่ง <laughs> Libra ก็เลยล้มไปแต่ว่า Libra ก็ยังมีแอบเกิดขึ้นอยู่นะมี Association เกิดขึ้นมานะครับผม ก็อันเนี้ยพออ่านแล้วปุ๊บมันเหมือนกับ
ใช่
story เรื่องราวนอกเหนือจาก Bitcoin อ่ะ ไม่ได้มีแค่ Bitcoin มีเรื่องอื่นด้วยที่เกี่ยวกับเรื่องเงินดิจิตอลมาเรื่อยๆจนเกือบไปถึงวันปัจจุบันเลยตอนเรื่องตอนนี้นะครับผม
อืม ครับผม ส่วนของผมเนี่ยคำคมก็ไม่เชิงเป็นคำคมนะนี่เป็นที่ผมสรุปจากบทที่ผมนำเสนอเมื่อกี้มาแล้วกันก็คือได้มีพูดไปแล้วบางส่วนก็คือ
อือฮึ
ราคาหุ้นเนี่ยพอลงปุ๊บอะมันมีข่าวร้ายตามมาตลอดครับคือไม่มีใครบอกว่าลงแต่มีข่าวดีไม่มีทางครับ
อืม อืม
เราต้องหนักแน่นในสิ่งที่เราทำการบ้านมาครับไม่งั้นเราจะเสียเวลาไปฟรีๆไม่งั้นเราหามูลค่าแทบตายแต่ถ้าเราไม่ได้แบบ
อืม
มีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ย เราก็จะไม่กล้าซื้อครับเพราะยังไงมันก็จะลง แล้วเราก็ไม่กล้าซื้ออยู่ดี
เหมือนตอนนี้รีเรื่องโควิด เว็บใหม่ก็อย่าไปกลัว
ถ้าเกิด
ให้ซื้อต่อไป
ถ้าราคามาถึงเป้าหมายmargin of safety 2 ใน 3ที่เขาบอกสามารถเข้าซื้อได้เลย
อืม ครับผม
ครับผม ต่อไปก็เป็นการให้คะแนนนะครับสำหรับตัว Digital
เรามาถึงการให้คะแนนแล้ว
S ใช่ครับผมตัว Digital Asset Investment 101 เนี่ยให้คะแนนความอ่านง่ายเท่าไหร่ครับ
อุ้ยเขาเล่าเรื่องเก่งนะเขาเล่าเรื่องเก่งเพราะคือถ้าตาคนนี้เขาเขียนหนังสือเป็นการ์ตูนนะผมจะตามซื้อทุกเล่มเลย
อ่า
<laughs> ถ้ามีเล่มต่อไปผมก็จะซื้ออีก เขาอ่านง่ายให้10
ให้10โว้เต็มเลยนะครับ
ครับผม
แล้วความสุขความสนุกล่ะครับ
ให้10เหมือนกัน
เหมือนกัน
เพราะผมรู้สึกผมอินกับเรื่องไอ้ เรื่องสารสนเทศแล้วก็เขาเล่าเรื่องสนุกแล้วก็ทำให้ผมรู้เรื่องบิตคอยเยอะเลยตอนนี้ถ้าใครสนใจเรื่องบิตคอยนะแล้วลังเลจะซื้อเล่มไหนดีควรจะซื้อทำไม หรือไม่ควรซื้อเพราะอะไรเนี่ยเล่มนี้เขาบอกวางมาเลยว่า บิตคอยคืออะไรทำไมต้องซื้อ แล้วก็ตัว Ethereum มันเกิดขึ้นได้ยังไง
อ่าฮะ
แล้วมันต่างจากตัวอื่นยังไงรวมทั้งถึงตัว Binance นะครับผม ถ้าอ่านเล่มนี้คุณจะกล้าซื้อ3เหรียญนี้เลย
อืม
ครับผม
ครับแล้วความรู้ด้านจิตวิทยาการลงทุนล่ะครับ
จิตวิทยาการลงทุนเหรอ ผมว่าผม ให้9นะ
9
ให้9ให้9ใช่คือตอนแรกผมมองว่าไอ้ตัวบิตเนี่ยมันไอ้ตัวบิตคอยมันเป็นแค่แบบ currency หรืออะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ตอนนี้ พอมันมีสิ่งที่2ที่3แบบมี Ethereum มี Binance เนี่ยมันเป็นการลงทุนแล้วนะมันเป็นการลงทุนจากเหรียญที่มีการเติบโต
อ่าฮะที่มีโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในตัว network มันอีก
ใช่ใช่ใช่ซึ่งมันเห็นชัดเลยว่าอย่าง Binance เนี่ยมันเข้ามาชีวิตผมผมเห็นเลยว่าเฮ้ย แม่งคือมันคือกิจการว่ะที่น่าลงทุน
อ่า
ผมเลยคิดว่ามันเกี่ยวกับลงทุนผมให้9ครับผม
อืม แล้วการลงทุนระยะยาวล่ะครับอันเมื่อกี้มันจิตวิทยาการลงทุนอันนี้การลงทุนระยะยาว
การลงทุนระยะยาวเหรอ ก็9เหมือนกัน
ก็9เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ยังมีศึกอีกเยอะครับเกี่ยวเรื่องของพวก digital coin นะครับผม
อืม แล้วการลงทุนระยะสั้นล่ะครับ
ระยะสั้นเหรอ ผมว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
<laughs> หรือมันเกี่ยวอ่ะมันมีนะมันมี coin เล็กๆเหมือนผม
เท่าไหร่ดีครับ
ว่าให้สัก8แล้วกันให้สัก 8ให้สัก8ใช่
ไปโอ้ ตอนแรกนึกว่าจะ1จะ0ตั้ง8นี่เกี่ยวเยอะเลยนะ
โอ้ยคุณถ้าคุณจะมาเข้าโซนนี้นะคุณต้องอ่านเล่มนี้ครับผมเชียร์เลยครับ
อืม ครับ
แล้วเล่มนั้นล่ะครับผมให้คะแนนยังไงบ้าง
ของผมใช่ไหมข้ออ่านง่ายผมให้9ครับผมให้เยอะมากๆ
เพราะมันบางใช่ไหม
ถ้าเทียบกับเป็นหนังสือแปลครับไม่ เขาเรียบเรียงเรื่องค่อนข้างสนุกครับแล้วก็
ใครเป็นคนแปลครับคนแปล
ตัวคนแปลชื่อคุณเทพลุ่งธนาภิรมย์ครับ
ชื่อคุณนะคนนี้ครับผม
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คือเนื้อหาพออ่านแล้วลื่นกว่าหลายๆเล่มที่แบบแปลมาแล้วมันจะรู้สึกแปลกๆครับ มีแปลกๆบ้างแต่ไม่เยอะครับอ่านแล้วค่อนข้างจะสนุก
แล้วเนื้อหาความรู้เราจากที่อ่านแล้วครับผม
อันนี้ผมก็ให้9ครับ
ให้9เหมือนกันนะ
ใช่ครับผมคิดว่า ผมอ่านมาหลายเล่มนะผมยังไม่เห็นมีเล่มไหนฟันธงว่าไอ้ margin of safety ต้องเท่าไหร่ลุงแกฟันธงมาเลย2 ใน 3ครับมันต้อง2 ใน
หาแล้วมัน
3 เท่านั้น
ยังหาได้ไหมตอนนี้ <laughs> ของทางตลาดหุ้นไทย
อันนี้ก็แล้วแต่ครับแต่หมายถึงแบบผมรู้สึกลุงแกชัดเจนนะก็ไม่ได้แบบพูดลอยๆมีตัวเลขมีเกณฑ์มาให้เลยครับที่จริงมันมีเพิ่มเติมคือมี16หลักเกณฑ์การดูบริษัทที่ดีด้วยถ้าใครสนใจอาจจะมาดูในนี้ได้เป็นหลักเกณฑ์ที่ลุงแกตั้งขึ้นมาเลย
เออ อ๋อ
ครับผมซึ่ง
เอออันนี้น่าสนใจนะ16หลักเกณฑ์เนี่ย
ครับผมแล้วก็มีความรู้ด้านจิตวิทยาการลงทุนอันเนี้ย
ชีวิตการลงทุนเป็นไงบ้าง
ผมก็ให้9ครับอย่างที่บอกพออ่านแล้วรู้สึกก็
ให้เก้ากัน สองเก้าครับเนี่ย
ผมรู้สึกว่าจริงนะผมก็เป็นคนที่แบบพยายามหามาหานู่นหานี่หาสูตรหามูลค่ามาสุดท้ายพอลงก็กลัวเหมือนกัน ก็กลัวเหมือนกันพอมาลงเยอะผมคิดในใจว่าเอ้ยหรือมันจะไม่รอดแล้วสิ่งที่เราคิดมันไม่ถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้อง ตามที่ลุงแกบอกครับผมต้องหนักแน่นขึ้นถึงจะได้ในตรงนี้
อืม
ส่วนการลงทุนระยะยาวก็9ครับลุงแก VI ตรงๆเลยครับก็ลูกศิษย์เกแฮมก็สายนี้แหละครับสายตรง
อืม อือฮึ
แล้วก็การลงทุนระยะสั้นเนี่ยผมให้1ครับก็ลุงแกไม่ได้เน้นอยู่แล้วครับ
อ้าว
ใช่ก็ไม่ได้เน้นการลงทุนระยะสั้นเลยครับแกเน้นระยะยาวอย่างเดียวก็คือพอถึงตามกำหนดแกก็ถือจนถึงเป้าแกก็ขายครับ
แต่แกไม่ได้บอกว่าถือกี่ปีหรือกี่เดือนใช่ไหม ไอ้ถือตามเป้า
ในหนังสือเนี้ย ก็จะมีพูดในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงครับหมายถึงการที่เขาแกจะขายตัวไหนแกดูเรื่องความเสี่ยงด้วย
อืม
เพราะแกยกตัวอย่างอย่างเช่นภัยพิบัติอย่างโควิดอย่างเงี้ยครับแกบอกไม่ว่าเราเตรียมตัวหรือกระจายความเสี่ยงดีแค่ไหนเราไม่มีทางรู้ว่าโควิดจะมาแกไม่ได้พูดในหนังสือนะหมายถึงผมยกตัวอย่างประกอบ
อืม
ว่าอย่างโควิดอย่างเงี้ยเราไม่มีทางรู้ล่วงหน้าครับ ใช่เพราะฉะนั้น แกก็บอกว่าก็ต้องดูความเสี่ยงณขณะนั้นนะครับไม่ได้มีตัวแบบตายตัวว่าต้องได้30ถึงขายได้50ถึงขายไม่ได้มีขนาดนั้น
อืม
ครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ก็วันนี้เราก็วิกี่นาทีแล้วเนี่ย
น่าจะ10 กว่านาทีแล้ว
น่าจะเกิน15นาทีแล้วครับผม
ใช่ครับผม
วันนี้ว่าเราสองคนก็ ลาไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ